สวัสดีครับบ้านสวายเจริญยินดีต้อนรับครับ ครับสวัสดีครับผมนายพวนเจริญดำผู้ใหญ่บ้านสวายเจริญหมู่ที่สิบตำบล ห้วยราชาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ ครับนี่ก็คือบ้านคุณกัญญารัตน์
สวัสดีค่ะ
จิ๋วรำครับอยู่ในหมู่บ้านสวายเจริญเขาทำ ผักสวนครัวรั้วกินได้ครับขอเชิญชมครับ
ค่ะ เอาคุณถ่ายตามหลังพี่มาเลยค่ะ มาพี่ตุ๊กไปทางนี้นะ เป็นดีนะ
เขาบอกว่าความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำนะครับ ตรงนี้ความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำจริงๆครับพี่น้องครับ
ค่ะไปไปดูกันค่ะ อันนี้จะเป็น
ครับนี่เป็นพริกครับไม่ต้องไปซื้อนะครับมะเขือก็ปลอดสารพิษ ครับนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับไม่แปลกเลยนะครับที่นี่มองไปตรงไหนเห็นผักสวยๆนะครับ อย่างต้นนี้นะครับก็ ต้นอะไรนะ
อะโวคาโด
อะโวคาโดนะครับปลูกยากมากนะครับดูด้านหลังนะครับก็จะเป็นมะนาวที่ดกมากนะครับนี่ ดกจริงๆครับ ดกจริงๆนะครับเป็นมะนาวนะครับไม่ต้องไปซื้อที่อื่นนะครับที่นี่ ไปแบ่งปันกันนะครับ นี่ครับเปลือกไข่นะครับ
นั่งลงนะ
นี่เพิ่มแคลเซียมอย่างดีเลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับเพิ่มแคลเซียมอย่างดีเลยเปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะครับไม่ต้องทิ้ง โรยให้ทั่วครับเยี่ยมครับ
อืม
ครับหลังจากดูผักเสร็จแล้วนะครับมาดูคุณกัญญาณนะครับทอผ้านะครับ เป็นหมู่บ้านที่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงขนาดแท้ครับมีการปลูกผักมีการทอผ้านะครับลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนครับ ต่อไปผมก็จะพาท่านนะครับไปเยี่ยมอีกหลังคาหนึ่งนะครับซึ่งหลังคานี้ เขาคัดแยกขยะครับ
โอ้ดีเลยค่ะไปเลยค่ะ อ่าโอเคฟุกไปละเดี๋ยวเรามาเจาะตรงนี้
ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับบ้านคุณพี่พยุงพี่ไมรำนะครับเป็นบ้านที่คัดแยกขยะนะครับวันนี้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ก็คือขยะตัวนี้ครับ
เป็นการคัดแยกขยะก็มีพลาสติกแล้วก็ขวดแก้ว แล้วก็แยกมาเป็น ลังเบียร์ โอ้ สิบสองขวดก็แปดบาท อันนี้ก็สี่ขวดหนึ่งบาทค่ะ
อันนี้ขายเป็นโลใช่ไหมครับ
จ้า
ครับต่อไปก็เราดูขยะเสร็จแล้วเนาะ
ค่ะ
เราไปดูขยะเปียกกันบ้างนะครับที่นี่ทำเกือบทุกหลังคาเรือนครับขยะเปียกครับ
อ่ะ เห็นมาถ่ายด้วยวันนี้หนึ่งมันถึงเกิดขึ้น
ครับนี่แหละครับขยะเปียกครับ อ่ามาดูด้วยกันเลยครับนี่เป็นอาหารนะครับอาหารที่เรากินเหลือกินใช้นะครับเอามาเทในนี่นะครับนี่เรียกขยะเปียกเท่ากับเราแกล้งดินนะครับ ทำทุกหลังคาเรือนครับผักจะงามยอดจะสวยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสรัญเจริญรามครัวเรือนสมาชีพสตรีตัวอย่างบ้านสวายเจริญหมู่สิบตำบลห้วยราชาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นี้จะพาชมการนำเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันสามมีสองไม่เชิญชมค่ะ
อ่าอืม
นี่ก็จะเป็นลายขอเจ้าฟ้านะคะ ที่เรา มัดเองทอเองค่ะ
โอเคตรงนี้ก่อนแล้วมาจบตรงนี้
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เข้าร่วมโครงการสมาชีพชุมชนโดยมีปราชญ์ในชุมชน สอนวิชาการย้อมผ้าลายสายรุ้งค่ะ และได้มีการขับเคลื่อนในระดับครอบครัว อย่างต่อเนื่องทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวค่ะ หลังจากนี้ก็ได้ นำสามสร้างมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สร้างความมั่นคงทางอาหาร เราปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหนูนาและทอผ้าค่ะ สร้างความ มั่นคงทางสิ่งแวดล้อม มีการคัดแยกขยะทำน้ำหมัก ขยะแห้งขยะเปียกขยะอินทรีย์ค่ะ สร้างความมั่นคงทางสังคมคือเราใส่บาตรตอนเช้า เข้าวัดฟังธรรม ทำกิจกรรมในหมู่บ้านค่ะ อันนี้ถั่วพูค่ะ เราก็มีบวบแซมด้วยค่ะ อันนี้คือเราเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ นี่ก็เป็นธนาคารน้ำใต้ดินค่ะ เราล้างถ้วยล้างจานน้ำก็จะลงเข้าไปค่ะ
ครับเมื่อสักครู่เราก็ดูไปหลายๆอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะครับขยะเปียกนะครับ หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนนะครับผักสวนครัวรั้วกินได้เราดูไปแล้วนะครับวันนี้ เราเดินตามรอยพ่ออย่างพอเพียงจริงๆครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับเราก็ดูหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะนำไปดู สวายเจริญโมเดล ในแบบของโก่งธนูโมเดลไป
ค่ะ โอเคไป
ครับตอนนี้ถึงแล้วครับนี่สวายเจริญโมเดลนะครับที่หมู่บ้านเราขับเคลื่อนกันโดยตลอดนะครับก็เพราะ เมล็ดพันธุ์ผักนะครับทุกชนิดนะครับก็จะทำตรงนี้นะครับ เชิญชมครับ นี่คือประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้า ทำแบบสวายเจริญโมเดล ภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นต้นหอมนะครับต้น หอมแบ่งนะครับนี่หอมแบ่งจะปลูกเป็นโคกวันนี้เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับ นี่ครับนี่เป็นผักบุ้งนะครับนี่ผักบุ้งอย่างดีเลยนะครับบางคนมองมาแต่ไกลบอกว่าเอ๊ะทำไมถังอะไรถังตัวนี้นะครับพายุมันทำล้ม ก็เรามาดัดแปลงถ้าทิ้งก็เสียดายครับมาปลูกผักบุ้งนะครับผักบุ้ง ที่มันจะขาวที่สุดตรงนี้นะครับมันจะมีฝาปิด ครับหลังจากที่ ได้พาทุกท่านนะครับเยี่ยมชม การขับเคลื่อนกิจกรรมในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และการดำเนินการ ตามหลัก สามสร้าง ไปแล้วนั้นนะครับ ให้พี่น้องนะครับบ้านสวายเจริญนะครับพออยู่พอกินนะครับเป็นคลังอาหาร เป็นศูนย์เพาะพันธุ์เมล็ดพันธุ์ผักนะครับระดับอำเภอต่อไปครับ
อ่ะโอเค สบู่เลือกสีอะไร